สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม อ่ามาดูของเล่นชิ้นใหม่ของบักหล่าโอบบุญ โอ้โหตอนนี้ส่งเสียงร้องเลยของเล่นชิ้นใหม่ อ่าตื่นเต้นหรือกลัวไม่รู้ตอนนี้ เอาเอาโอบขึ้นมาเล่น โอบขึ้นมาเล่นเอา ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยยานดิยานดิโอ้ปีนออกมาเลยไปดิเอาเอายานดิ เอาบักหลา นั่นแหมของเล่นชิ้นใหม่นั่นแหม โอ้โหเป็นช้างติดล้อแล้วแหม นี่แหมเอาไม่เป็นช้างติดล้อแล้วลูก <laughs> โอ้ยบักโอบว่ามีแต่เงินติดล้อเด้อสร้างติดล้อบ่มีเด้อ <laughs> เอาคือบ่เป็นช้างติดล้อ อ่ะเตยเก็บมาแล้วเตยเร็ว เตยเก็บมาให้บักหลาแล้วเก็บมา มาเก็บมาลูกเก็บมา <laughs> อ่ะเก็บมาให้บักหลาเล่นเร็วเออนั่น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 ไม่เตยเล่นแล้วนั่นนั่นนั่นไม่เตยเล่นแล้วนั่นมาแล้วนั่นนั่นช้างติดล้อของแท้ <laughs> นี่ช้างติดล้อของแท้บักละ เอาเอาไม่อบ อบเอาไม่อบ อบเอาไม่อบเฮ้ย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 เขาเล่นยังไง เขาเล่นยังไงนี่โอบไม่รู้เล่น เฮ้ยโอบยังไม่รู้เล่น ไม่เตยช้อนหน่อย อ่าไม่เตยช้อนหน่อยเอาขึ้นแล้วอุ้ยช้างติดล้อ มันสเลนแล้วขึ้นรถได้โอบ เอาโอบ เอ้ยมันจะวิ่งเร็วเหมือนรถได้ลูกเอา เอา เอา เออนั่นเอาเอา เป็นตาเล่นบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีข้าง เอ้ยตีข้างมักลาเลยมาดิ มักลาตีข้างมักลาเลยตัวนั้นเอาอุ้ย โอ้ยตกกลัวกลัวกลัวโอ้ยกลัวกลัวเอาเอาลองนั่งดิลูก โอบโอบลองนั่งบ้างล่ะ เป็นจะได เป็นจะไดหนุ่มเลยนั่นน่ะ หนุ่มเลยนั่นน่ะลองเบิ่ง อ่าลองนั่งบ้างติล่ะ อุ้ยอุ้ย ยังไม่กล้าเล่นตอนนี้อ่ากำลังหัดหัดสัมผัสอยู่สัมผัสอยู่เอ้ยเอาเริ่มแล้วครับเริ่มพะยะค่ะเริ่มแล้วพะยะค่ะ <laughs> เอาแย่งกันแล้วสองแม่ลูกแย่งกันแล้ว <laughs> อ่าเหยียบไปเลยไม่เตยเหยียบได้ตามสบาย <laughs> รับรองไม่บุบสลายแน่นอน <laughs> อ่าถ้ายางนี่ขิดก็ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วลูก <laughs> เล่นได้ตามสบายเลยไม่เตยเออถ้ายางนี่ขิดนี่โอ้โห <laughs> ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วของเล่นนี่ <laughs> เอาแม่ก็อยากเล่นแล้วทีนี้เอา แม่ก็อยากเล่นแล้วทีนี้เอาเอาโอบโอบไปใส่โอบ โอบดิมาแล้วของเล่นชิ้นใหม่แล้วลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ่ายังยังไม่กล้าเล่นเท่าไหร่โอบบุญยังไม่กล้า <laughs> โอบโอบโอบยังไม่กล้าบ่โอบโอบบุญ หรือจะไหนล่ะ <laughs> อ่าย่านเล่นไหมบ่โอบ <laughs> ช้างติดล้อ ย่านเด้เนาะสร้างติดล้อ <laughs> ย่านย่านส่งดอกบ่ทัน <laughs> ย่านส่งดอกบ่ทันบ่โอบ <laughs> ช้างติดล้อ <laughs> เร็ว เร็วเอาเอาเอามามามาดิมา <laughs> เอามาดิมา เอาเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ขาหลังมาก่อนเลยอุ้ยขาหลังมาก่อนเลย <laughs> เอ้ขาหลังมาก่อนเลยตัวบักหลาเนาะ เออบักหลาขาหลังมาก่อนเลยเอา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 แม่ก็อยากเล่นลูกก็อยากเล่นเดี๋ยวเอาแย่งกันแล้วบัดนี้ <laughs> อ่าสองแม่ลูกแย่งกันแล้วตอนนี้อ่าสองแม่ลูกแย่งกันแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าเตยสองขาเลยตอนนี้อุ้ยอุ้ยเตยสองขาเลยเตยอุ้ยเอาปลาคาบน้ำมาดิปลาคาบน้ำมาดิ <laughs> อ่า <laughs> เฮ้ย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 ออกมาแล้ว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  เรียบร้อย <laughs> แม่จัดการไปอ่าแม่ใบเตยจัดการไปที่เรียบร้อย เอาเอาอบเอาเอา <laughs> อ่าอบยังยังยังไม่กล้าโอ้ยังไม่กล้าบักละอ่ะบักละของเล่นชิ้นใหม่นี่ยังไม่กล้าใช่ไหมลูก <laughs> อ่ายังไม่กล้ายังไม่กล้า โอ้บักหลายังมาหาร <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโอบเร็วโอบเร็วโอบเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่เร็ว มาเร็วลูกหลานเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 เออมามาลูกหลานมา มาเร็วมาเร็ว ของเล่นชิ้นใหม่เร็ว อุ้ยอุ้ย <laughs> มีหลบด้วยโอ้โหมีหลบด้วยเอาขาหลังสู้เอาเอาขาหลังสู้เอาขาหลังเตะแล้วเอาขาหลังเตะแล้วเอา เอาเตะแล้วไป <laughs> โอ้ยเฮ้ยได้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 ดูขาหลังหน่อยขาหลังหน่อย เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเคลียร์เริ่มเตะแล้วบักหลาเริ่มเคลียร์เริ่มเตะแล้วเอาเริ่มกล้าแล้วตอนนี้เอา เอาเอาใจช่วยลูก <laughs> เอาใจช่วยลูก โอ้ยังบ่กล้าเล่น <laughs> โอ้ยบักหลายังบ่กล้าเล่นวะนี่แม่ อ่ายังไม่กล้าเล่นละลูก เอ้ยเริ่มเตะเริ่มเตะเอ้ยเริ่มเตะเริ่มแล้วเริ่มเตะเริ่มคาบแล้วตอนนี้เอา เอาเริ่มเตะเริ่มเคลียร์แล้วอุ้ยอุ้ยเริ่มเตะเริ่มเคลียร์แล้วตอนนี้เอา อุ้ยอุ้ย โอ้ยเขาเล่นยังไงเนาะเขาเล่นยังไงเนาะช้างติดล้อนี่ <laughs> ช้างติดล้อเขาเล่นยังไงเนาะอุ้ยขาหลัง ขาหลังอุ้ยขาหลังเหยียบ <laughs> อ้าวกิ้งไปละ กิ้งไปละอบบุญกิ้งไปละลูก เอาเออถือไปถือไปถือไปอือถือไปอือถือไป <laughs> วายมันของเล่นแล้วลูกไม่ใช่ของกิน <laughs> ของเล่นได้บักหลามมันมาเป็นของกินได้อบอุ้ยแม่ไปเตยเล่นแล้วอุ้ยอุ้ยกดอุ้ยกด <laughs> อุ้ยกดอุ้ยอุ้ยกดอุ้ย <laughs> โอ้รับประกันการยาง <laughs> อันนี้เหมือนใบเตยรีวิวยางให้นะครับ <laughs> ยางอะไรเนี่ย <laughs> ยางยี่ห้ออะไรลบไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> รับรองทนทาน รับประกันเป็นปี <laughs> ไม่มีบุบสลาย <laughs> หรือว่าจะเป็นโอบการยาง โอบรีวิวยางนะโอบเร็ว รีวิวยางนะลูก โอบการยาง <laughs> ใช้ดีใช้ทนทนทานนับสิบปี <laughs> เฮ้ยโอ้โหเจ้าของรีวิว <laughs> เจ้าของรีวิว โอ้โหของเล่นชิ้นใหม่ <laughs> ตอนนี้ยังบอกกล้ายังบอกกล้านะครับผมของเล่นชิ้นใหม่ ฮะโอบยังบอกกล้าปะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะปีนไปกัดหูแม่เลย <laughs> เอาโอบดีของเล่นไหมโอ้ยจะปีนไปกัดหูแม่แล้วตอนนี้ อุ้ยก็เป็นแนวนั้น <laughs> โอ้โห ยังเล่นไม่เป็นยังเล่นไม่เป็นของเล่นชิ้นใหม่เอามาอีกแล้วมาอีกรอบเอา เอาเขาเล่นยังไงครับเขาเล่นยังไงครับพ่อครับ ผมอยากเล่นจังเลยครับ <laughs> เขาเล่นยังไงกันครับเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นครับ <laughs> เอาแม่ไปเตยสอนหน่อยแล้วสอนอบเลยเร็ว เตยมาเก็บมา เก็บแล้วเตยเก็บแล้ว เอาสอนมักลาเบิ้งเล่นจากไหนเร็ว <laughs> มักลาเล่นท่านเป็นเร็ว เอาเลี้ยงเป็นลูกบอลแล้วตอนนี้เอากดแล้วกดกด เอาเอาจะทำอะไร <laughs> โอบเข้าไปเล่นนะโอบอะไรไปกินได้ลูก <laughs> โอ้โหโอบการยาง <laughs> โอบเช็คดูหรือเปล่าทนทานหรือเปล่า <laughs> ฮะโอบการยางอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะนั่งหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยจะนั่งจะนั่งอุ้ยจะนั่ง โอบจะนั่งยาง <laughs> โอบลองนั่งยางดิ อ่าโอบโอบโอบลองนั่งยางดิลูก ลองเบิ่งลองนั่งเบิ่งละ ติดขานั่นติดขานั่นเต้ยติดขานั่น เออติดขาบักหลานี่นะ นานไปแล้ว <laughs> อ่าใบเตยเอาไปเล่นแล้วตอนนี้ อุ้ยแย่งลูกเล่นแล้วตอนนี้อุ้ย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 นี่อย่างนี้ต้องถูกต้องนี่เตยการยาง <laughs> อ่าเอ้เตยการยางของเท ยะยะ ยะยะยะ นี่ด่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเช็คลมยาง <laughs> อ่ะเตยเช็คลมมาลูกอุ้ยเตยเช็คลมแล้วอุ้ยเตยเช็คลม <laughs> บักลาหนีเลยบักลา เออบักลาหนีเลยบักลา <laughs> แม่ใบเตยเช็คยางแล้วตอนนี้ โอ้โหโอ้โห <laughs> แบนไปเลขแปดแล้วบัดนี้เอาแบนไปเลขแปดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาเตยมันกินไม่ได้เตย มันกินไม่ได้ด้วยนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> อ๋อโอบยังไม่รู้เล่นครับผมโอบยังไม่รู้เล่นครับโอ้ย อืมเดี๋ยวรอของเล่นชิ้นใหม่แล้วลูก <laughs> รอแม่แม่ส่งของเล่นชิ้นใหม่มาให้ก่อนนะลูก <laughs> ตอนนี้ยังกลัวอยู่ อ่าพรุ่งนี้อาจจะรู้เล่นก็ได้โอบบุญ อ่าตอนนี้ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้วไปแล้ว อ่าไปแล้วดูจะเล่นเป็นหรือเปล่า จะเล่นเป็นหรือเปล่าโอบบุญอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยหนีบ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 อุ้ยหนีบหนีบ <laughs> ไอ้บักหลาบักหลา โอบุญยังเล่นไม่เป็นนะครับผมของเล่นชิ้นใหม่ยางรถนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม